โอเคนะครับ เข้าเรื่องกันนะครับ นะครับ ผมจะมาพูดถึงนะครับว่า ระหว่างเป็ดไข่นะครับ กับไก่ไข่นะครับ เราควรจะ เลี้ยงอะไรดีนะครับอะไรเลี้ยงแล้วมันคุ้มกว่านะครับมันคุ้มกว่าแล้วก็เลี้ยงง่ายกว่านะครับ ตามประสบการณ์จริงผมเลยนะครับ ที่ผมเลี้ยงมา เลี้ยงเป็ดก็3รุ่นนะครับ3รุ่น4รุ่นนะครับ ที่ผมเลี้ยงมาเป็ดนะครับ มีทั้งลูกเป็ดมีทั้งเป็ดไข่สาวมีทั้ง เป็ด แก่นะครับก็เลี้ยงอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ แล้วก็มีการเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ไก่ไข่ก็คือเป็นการเลี้ยงแบบ กึ่งปล่อยกึ่งขังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ปกติผมก็ปล่อยให้ทั้งวันนะครับ เป็นบางวันนะครับ ถ้าวันไหนฝนตก ฟ้าร้องนะครับ ผมก็จะไม่ปล่อยออกมานะครับ แต่ก็ ฝนไม่ตกนะครับ ผมก็ปล่อยให้เขามา ชมบรรยากาศข้างนอกนะครับ ทั้งวันนะครับ ก็หลายวันแล้วนะครับ ผมปล่อยมาตั้งแต่ฝนไม่ตกแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้เขามา กินหญ้ากินใบหญ้านะครับ ยอดหญ้าประมาณนี้นะครับอันนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาคลุก เขี่ยดินนะครับ <laughs> นอนกลิ้งเขี่ยดินนะครับประมาณนี้นะครับ เขาก็จะชอบแบบนี้นะครับ เขาก็จะผ่อนคลายได้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ฝนตกมาเมื่อกี้นี่ก็แฉะไปหน่อยนึงนะครับ ก็ยังไม่ไล่เข้าไปนะครับ ก็บางตัวก็อยู่ในเล้าแล้วนะครับ บางตัวก็เข้าไปกินอาหารอยู่ในเล้าแล้วนะครับนี่นะครับ ผมมาป่วนอยู่ตรงนี้นะครับ มาป่วนอยู่ตรงนี้ นี่ก็ประมาณนี้นะครับขึ้นมานะครับ เลี้ยงไม่เยอะครับเลี้ยงไม่เยอะแต่ก่อนมันเยอะนะครับ แต่ผมก็ ขายออกไปแล้วนะครับ ประมาณ200กว่าตัวนะครับ ก็เหลือประมาณ100กว่าตัวนะครับสำหรับไก่ที่ไข่ณปัจจุบันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเข้าเรื่องเลยนะครับ สำหรับ การเลี้ยงเป็ดไข่ไก่ไข่นะครับ ไก่นะครับจะเลี้ยงยากกว่าเป็ดนะครับอันนี้ประสบการณ์จริงผมนะครับ เพราะอะไรนะครับไก่เลี้ยงยากกว่าเป็ดนะครับ ก็คือนะครับ ไก่มันจะเป็นไก่เป็น อะไรเป็นอารมณ์ที่ เครียดกับอากาศง่ายนะครับก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ฝนตกลมแดดอากาศร้อนอากาศเย็นหนาวนะครับ ไก่พวกนี้นะครับมันจะ ทำให้ปริมาณการไข่ลดลงนะครับณปัจจุบันนี้นะครับก็ ยังมี ปัญหาแบบนี้นะครับเยอะนะครับอากาศบ้านเรามันเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ มันก็เลยทำให้ไก่เครียดนะครับ ไม่กินอาหารบ้างไข่ลดบ้างไข่หยุดบ้างประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะครับการลงทุนเยอะนะครับลงทุนเยอะนะครับ เราก็ต้องซื้อราง ถังน้ำนะรางถังใส่อาหารถังใส่น้ำนะครับ ถ้าเป็นดีหน่อยก็ระบบอย่างดีนะครับระบบอัตโนมัติให้น้ำให้อาหารนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็คือผมจะพูดถึงแล้วการเลี้ยงแบบกึ่งปล่อยของผมนะครับปล่อยนะครับมันจะ ดูแลยากนะครับ ไก่จะป่วยง่ายนะครับไก่ป่วยง่ายนะครับไก่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ นะครับปัญหาก็คือหลักๆนะครับไก่มัน เครียดนะครับมันเครียดง่ายนะครับเครียดง่ายแล้วก็ ทำให้อัตราการไข่มันก็จะ ลดลงนะไข่บ้างไม่ไข่บ้างประมาณนี้นะผล ข้อเสียของมันนะครับข้อเสียของมัน นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับมันดูแลยากก็คือเรื่อง พวก บริหารจัดการในโรงเรือนโรงเล้านะครับถ้ามันมีพื้นที่แฉะหรือ มีอะไรหมักหมมอยู่ ในดิน นะครับในดินมันก็จะเกิดกลายเป็นเชื้อรานะครับเชื้อราหรือว่าพวกก๊าซแอมโมเนียนะครับส่งผลให้ไก่ มีอาการหงอยเหงาซึมนะครับป่วยได้ง่ายนะครับก็เป็นบริหารการจัดการสำหรับการเลี้ยง แบบพื้นนะครับแบบพื้นนะครับ เลี้ยงปล่อยพื้นนะครับนะอันนั้นก็มีการเลี้ยงหลายแบบนะครับยืนกรงบ้างอีแวบบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อย่อยอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงทุนเยอะกว่านะครับแล้วก็คือไก่ จะราคาแพงกว่าเป็ดนะครับ เป็ดก็จะราคาถูกกว่านะครับ ถูกยังไงนะครับก็ ไก่ราคา ซื้อกันในท้องตลาดนะก็ตัวละ190 ถึง 200 บาทต่อตัวนะครับบางที่ก็200กว่านะครับบางฟาร์มนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราจะ สั่งซื้อที่ไหนนะครับ ฟาร์มไหนนะครับก็ราคาเท่าไหร่แล้วก็ความพึงพอใจของเรานะครับเราจะซื้อที่ไหนแล้วก็ นะครับ ต้นทุนนะครับนะแต่เป็ดนะโอเคนะครับ ทีนี้ ย้อนมาหาเป็ดนะครับ เป็ดนะครับ มันจะดูแลง่ายนะครับ ดูแลง่ายนะครับ ความเครียดของเขาก็เครียดเหมือนกันนะครับ แต่อัตราการไข่เขานะครับ อัตราการไข่เขาก็ไข่เสถียรไข่คงที่นะครับ แต่ก็ยังมีขึ้นมีลงอยู่นะครับ แต่ถ้าไม่หยุดไข่เลยก็ไม่มีนะครับ มันไข่ทุกวันไข่ทุกวันนะครับ ผมก็ได้เก็บไข่ทุกวันนะครับ นะก็มันจะมีช่วงที่หยุดไข่ก็เป็นช่วงที่ อายุ การผัดขนของเขานะครับ9 เดือนนะครับเขาก็จะผัดขนนะครับ แต่ก็ยังไข่อยู่นะครับ ไข่อาจจะมามากนะครับ ก็มันเลี้ยงง่ายนะครับ ก็คือมัน เป็นเป็ดที่สามารถทนต่อสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมนะครับ สภาพเล้านะพื้นนะครับ เปียกแฉะมันก็สามารถที่จะเห็นไหมครับ มันก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเป็ดมันคู่กันกับน้ำอยู่แล้วนะครับนะ ตีนเป็ดนะครับ ปากเป็ดมันมา เพื่อที่จะ หากินกับน้ำอยู่แล้วนะครับ มันเหมาะสมอยู่กับ คู่กันกับน้ำกับพื้นแฉะอยู่แล้วนะครับ นิสัยของมันนะครับ มันก็คือข้อดีมันสามารถทนทาน ต่อสภาพอากาศนะแล้วก็ป่วยยากนะครับนะก็ดูแลง่ายนะครับ พวกการให้อาหารก็ให้ง่ายนะครับ เป็นรางพัสดุอะไรต่างๆ ให้ง่ายหมดนะครับ ถ้าไม่มีน้ำนะเราก็ใช้กระมังนะครับ อ่างผสมปูนกระบะผสมปูนประมาณนี้ล้อยางหรือว่ากระมังเล็กนะครับจะเอามาใส่น้ำ เป็นภาชนะใส่น้ำใส่อาหารแล้วแต่นะครับนี่ก็การเป็นการลงทุนง่ายลงทุน ไม่เยอะนะครับ เป็ดก็ตัวหนึ่งราคา135 130 140 150 บาทนะครับสูงสุดนะครับ ก็ราคาถูกกว่าไก่นะครับ ซึ่งการป่วยของเป็ดนะครับค่อนข้างที่จะ ยากนะครับ ผมเลี้ยงมานี่ปีหนึ่งแล้วนะยังไม่มี เป็ดตัวไหนที่จะมีอาการซึมเศร้านะครับ แต่ก็จะมีช่วงแรกๆนะครับ ก็คือเป็ดเป็นโรคขาอ่อนนะครับมันป่วยท้องเสียนั่นแหละครับ ที่ มัน ตามบ้านๆเราเรียกนะครับ ก็เป็นเป็ดขาอ่อนเขาว่างั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วก็เป็นเป็ดป่วย ที่ท้องเสียนะครับ ถ่ายเยอะหมดแรงนะครับ ไม่มีแรงที่จะ เดินลุกกินอาหารสุดท้ายก็ ตายไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เนื่องจากปัญหาก็คือ น้ำขังนะครับ น้ำขังหลายๆวันนะครับ นะอันนี้ก็ อีกข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าน้ำขังนะครับ เป็ดชอบไปสูบไปดูดนะครับ ดูดน้ำสกปรกกินนะครับ ยิ่งถ้าเป็นน้ำอะไรที่มันขังนาน2 วัน 3 วันเป็นอาทิตย์นะครับ ถ้ามันไปกินนะครับ มันก็จะทำให้เป็ดท้องเสียนะครับ แต่เรื่องโรงเรือนนะครับ ก็ระมัดระวังเรื่องอย่าให้น้ำขังก็แล้วกันนะครับ นะของผมไม่ขังนะครับ มันมี พื้นที่ slope เห็นไหมครับ ไหลลงไปนู่นครับ ป่าอ้อยนะครับ ต้นเขียวต้นใหญ่นะครับนั่น นะพื้น พวกหญ้าพวกอะไรเขียวชอุ่มนะครับ เพราะว่า มูลเป็ดนะครับ เป็นปุ๋ยไปได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นะ ก็นะครับเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายโตเร็วนะครับ แต่จริงๆข้อเสียมันก็ ข้อเสียมันก็คือมันตกใจนะครับมันตกใจง่ายนะครับมันอยู่กับผมเลี้ยงอยู่กับเขาอยู่ทุกวัน จนเป็นปีแล้วเขาก็ยังกลัวผมนะครับเขาก็ยังตกใจนะครับ แต่เป็ดชุดนั้นนะที่ฝั่งโน้นนะครับผมเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนะครับเขาก็ยังกลัวผมนะครับ ผมอยู่กับเป็ดทุกวันให้อาหารเขาทุกวันเขาก็ยังกลัวผมนะครับ เป็ดเป็นขี้ตกใจนะครับก็ แต่ยังไงมันก็ไข่เหมือนเดิมไข่ยังเสถียรอยู่นะครับ ปัญหาหลายๆอย่างที่ผมผ่านมาผมก็มาแบ่งปันมาบอกเล่ากันนะครับ ก็โอเคนะครับทีนี้มาพูดถึงนะครับ การตลาดนะครับหรือว่าไข่ไก่ไข่เป็ดนะครับ ไข่เป็ดนะครับ เอาไข่ไก่ก่อนนะครับไข่ไก่ก็คือ ไข่ไก่มันจะเป็น สินค้าที่ผู้บริโภคต้องการมากนะครับเพราะว่า ผู้บริโภคต้อง เขาชอบบริโภคไข่ไก่เป็นส่วนมากนะครับแต่ส่วนไข่เป็ด ก็ยังมีนะครับแต่ก็ปริมาณน้อยกว่า รับบริโภคไข่ไก่นะครับ ซึ่ง ราคาการตลาดของไข่ไก่นะครับมันก็จะดีกว่าไข่เป็ดนะครับ ไข่เป็ดมันก็จะแพงกว่าไข่ไก่นะครับนะผู้บริโภคก็เลยหันมากินไข่ไก่แทนนะครับแต่จริงๆแล้วนะทุกวันนี้นะครับ ไข่ไก่นะครับทุกวันนี้นะครับวันนี้วันที่20อะไร20โอ้จำไม่ได้ วันนี้วันที่24นะครับโอ้ลืมไปได้นะครับเพราะว่ามีนัดพรุ่งนี้นะวันศุกร์นะครับวันที่25นะครับ วันนี้วันที่24นะครับ24มิถุนา64นะครับ64นะครับมิถุนา64นะครับ24มิถุนา64นะครับณปัจจุบันนี้นะ ไข่ไก่ราคาแพงกว่าไข่เป็ดนะครับบอกได้เลยนะครับไปดูตลาดตามห้างเลยนะครับ นะครับ ผลสุดท้ายก็คือ ไข่ไก่แพงแล้วนะครับจริงๆแล้วก็ผู้บริโภคก็ยังบริโภคอยู่นะทุกวันนะครับ อาจจะเป็นทุกครัวเรือนก็ว่าได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับไข่เป็ดนะครับมันก็ ผู้บริโภคก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับ ไม่น้อยมากก็คือยังมีเยอะ ก็แต่ก็ไม่เท่ากันกับบริโภคไข่ไก่นะครับส่วนมากจะนิยม ไข่ไก่เป็นเฉพาะนะครับ แต่ถ้าไข่เป็ดมันก็มูลค่ามันสามารถที่จะแปรรูปได้นะครับการตลาดมันสามารถที่จะทำได้หลายๆอย่างนะครับ การแปรรูปนะครับไข่เค็มไข่เยี่ยวม้า อาหาร ขนมหวานนะครับประมาณนี้มันสามารถต่อยอดได้ เพิ่มกำไรได้อีกหลายช่องทางนะครับนี่ก็คือ เป็ดนะครับการเลี้ยงเป็ดนะครับ ไข่ไก่นะครับไก่ก็ประมาณนี้ครับลองดูนะครับ ไก่นะครับระหว่างไก่ไข่กับเป็ดไข่เราจะเลือกเลี้ยงอันไหนดีนะครับอันไหนคุ้มทุนอันไหนเลี้ยงง่ายนะครับ อะไรลงทุนน้อยอะไรลงทุนเยอะนะครับดูเอาเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าดูแล้วก็ไป ลองเอาไปปรับใช้หรือ ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยนะครับ อาจจะมีบางคนที่เขามีประสบการณ์มากกว่าผมนะครับ เขาก็ อาจจะมีเทคนิคอย่างใดอย่างหนึ่ง เขาอาจจะเลี้ยงง่ายกว่านะครับ แล้วก็การบริหารจัดการเขาก็จะดีกว่านะครับ แต่ถ้าแบบที่ผมพูดมานะครับ การเลี้ยงแบบ ไก่ไข่นะครับกึ่งปล่อยนะอย่างนี้ครับ อัตราการไข่มันก็จะน้อยนะครับหลายๆคนก็อยากจะเลี้ยงแบบ ไก่ไข่อินทรีย์นะครับ เห็นไก่มาวิ่งเล่นเดินเล่นนะครับ อันนี้เนี่ยข้อเสียนะครับ ไก่500ตัว1,000ตัวจะไข่ สมมุติว่าไก่อยู่1,000ตัวจะไข่อยู่ที่600 700ตัวเองนะครับ600-700ฟองเองนะครับ ที่เหลือไปไหนครับ300ตัวนะครับเพราะว่า นะครับมันหยุดไข่บ้างไม่ไข่บ้างนะครับเพราะว่านะครับ มันเอาสารอาหารไปนะครับไปคุ้ยเขี่ยนะครับมันเอาพลังงานจากการกินไปเผาผลาญเล่นนะครับ ดูเอาไว้นะครับ สำหรับคนที่อยากเลี้ยงไก่กึ่งอินทรีย์นะครับเลี้ยงแบบปล่อยนะครับ เขาเอาพลังงานจากการกินไป เผาผลาญเล่นนะครับดูเลย แทนที่เขาจะ เอาพลังงานเอาโปรตีนอะไรต่างๆไปสร้างฟองไข่รังไข่นะครับ เขาก็เอามา คุ้ยเขี่ยใช้พลังงานให้เหนื่อยนะครับก็คือออกกำลังกายนะครับ เหนื่อยนะครับ ทีนี้ก็ สารอาหารต่างๆก็ย่อยไปหมดนะครับ แทนที่จะไปสร้างฟองไข่นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะ เข้าใจกันแล้วนะครับว่าทำไมนะครับ ระหว่างการเลี้ยงเป็ดไข่กับไก่ไข่นะครับเลือกเอานะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมขออนุญาต จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม